ไหนคนที่ปรบมือ ปรบมือปรบมือผิดใช่ไหมคะ
โอ
ตบผิดจังหวะ
้
พี่เจไม่เข้าใจเดี๋ยวลูกเอาใหม่ เอาเพลงอะไรคะ เดี๋ยวพี่จะมีของรางวัลให้ทุกคน แต่คนไหนที่เต้นและโดนใจทุกคนมากที่สุดเดี๋ยวให้โหวต ใครโดนใจ
ป2/2 บ้านขนาน
โอ้ยนะ
นะครับผมแล้วก็ทีนี้ผมก็จะไปทานข้าวก่อนเนาะคุณครูเนาะแล้วผมให้คุณครู จัดการ
จ้าแข่งไหมล่ะ
ในทุกๆปีนะเราก็จะเดินทางกันไปแบบนี้เลย
เดี๋ยวพี่เปิดเพลงให้เอาให้แรงกว่าดูโอเคไหม
ว้าบ ไปจนถึงนู่นเลยนี่
เมื่อกี้นะคะ10 คนที่ไม่ออกมาเต้นเมื่อกี้ออกมารับของรางวัลกันก่อนนะ
เรียนเชิญ10 คนมารับของรางวัลก่อนเลยนะฮะ1 2 3 4
ขบวนรถสองแถว ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ทุกคน
อันนี้เขาจบเพลงข้างหลังเลย นะ เขามีหลายท่านะ เด็กเหนื่อยแล้วกัน โอ้ ตอนนี้เราจะเน้น เหนื่อยหรือยังครับเหนื่อยหรือยัง ดูแล้วตัดสินหรือยังตัดสินหรือยัง โอ้ เขาจะมาคุยกันอยู่นี่เขาตัดสินว่าเด็กยกมา มองเห็นอะไรหรือยัง มองเห็นอะไรหรือยัง มา โอเค มา เบรกครับเบรกครับเอาละ เอ๊ะ จะช่วยหน่อยเหรอ โอ้โห กลัวไม่ได้ว่าการทำหนึ่งเนี่ย นะครับ เตรียมขนมมาแจกนะครับ
รักการอ่าน รักการเขียน รักการเรียนรู้ จะอยู่เหนือคน รักการอ่าน รักการเขียน รักการเรียนรู้ จะอยู่เหนือคน ต่อไปจะพาเล่นเกม ที่หูมีเพชร ที่ปากมีดอกไม้ ที่ใจมีรัก ที่มือมีมิตรภาพ เก่งมากชูสองมือให้สะบัดแรงๆเยี่ยมจริงๆโอ้โหยิ้มไม่ว่าไม่หันหน้าไม่ยิ้มเบิกบานอย่างมีความสุข เอาปรบมือดังๆให้ตัวเองลูก เก่งจริงๆเก่งจริงๆรักการเขียน รักการเรียนรู้ จะอยู่เหนือคน รักการอ่าน รักการเขียน รักการเรียนรู้ จะอยู่เหนือคน ทีนี้ ดอยออกมาข้างนอก อ้าวต่อไปจะอ่าน TikTok นะดอยยิ้มให้กล้องทุกตัวเลยยิ้มให้กล้องทุกตัวเลย โอเคเอามือลง ต่อไป